สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ภาวนาหลังหยุดหายใจ แขก ศิริโชค ลูกชายศรเพชร ศรสุพรรณ ภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลังพ่อหยุดหายใจ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นักร้องชื่อดังศรเพชร ศรสุพรรณ ถูกหามเข้าโรงพยาบาล หลังมีอาการอาเจียนอย่างหนักเนื่องจากแพทย์พบอาหารเป็นพิษให้น้ำเกลือและยาฆ่าเชื้อนอนแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลธนบุรี ก่อนที่อาการจะดีขึ้นตามลำดับและได้ออกจากโรงพยาบาลกลับมาพักฟื้นที่บ้านภายใต้การดูแลของลูกชายและครอบครัว และเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 ต้องขอส่งกำลังใจให้ครอบครัวศรเพชร ศรสุพรรณอีกครั้ง เมื่อลูกชายอย่างแขก ศิริโชคแจ้งข่าวว่าคุณพ่อศรเพชร ศรสุพรรณอาการทรุดตัวหนัก หามด่วนเข้า ICU ยังไม่ได้สติ โดยงานนี้ลูกชายได้โพสต์รูปภาพและข้อความระบุว่าตอนนี้พ่อศรเพชรอาการทรุดหนัก หามส่งโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้ ตอนนี้อยู่ห้อง ICU ยังไม่ได้สติ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง คุ้มครองพ่อด้วยนะครับ โดยก่อนหน้านี้คุณพ่อศรเพชรก็มีอาการเพลีย จึงมาให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลและกลับบ้านไป ช่วงดึกเริ่มมีอาการหายใจไม่ออกและหมดสติบนที่นอน โดยมีอาการชักร่วมด้วย ระหว่างนำส่งโรงพยาบาลในช่วง 5 นาทีคุณพ่อศรเพชร ศรสุพรรณได้หยุดหายใจ เมื่อมาถึงโรงพยาบาลหมอก็ปั๊มหัวใจขึ้นมาอีกครั้ง ขณะนี้ยังไม่ทราบความคืบหน้า ล่าสุดแขก ศิริโชค ลูกชายศรเพชร ศรสุพรรณภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพ่อหลังหยุดหายใจก่อนส่ง ICU โดยแขก ศิริโชคได้โพสต์รูปคู่กับคุณพ่อและระบุข้อความว่าขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงคุ้มครองให้พ่อปลอดภัยด้วยนะครับ สุดท้ายทีมข่าวขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณศรเพชร ศรสุพรรณด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ